สวัสดีค่ะ FC วันนี้พา FC มาดูปู่สำกำลังทำงานนะคะ วันนี้ทำงานหนักมากเลย
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องปู่สำทำเกษตรวันนี้จะไปส่งเจดีย์
บ้านไหนครับปู่
บ้านน้ำซับ
อ๋อ
ลูกค้ารออยู่
อ๋อ
ก็จะไปตามลูกค้าว่า
วันนี้ได้กี่ชุดปู่
วันนี้หนึ่งชุดพรุ่งนี้หนึ่งชุด
อ๋อช่วงนี้หน้างานเยอะเนาะ
กำลังงานเข้านะครับ ขอบคุณ FC นะที่ติดตามปู่สำนะ
ไหน
ไหว้สวยหน่อยจ้า
ไหว้สวยจ้าสวยก่อนจ้าทำมือด้วยทำมือด้วยจ้า
เล ยเก่งมากเก่งมาก
จ้า
เออเก่งมากเก่งมาก ลุกขึ้นตบมือตบมือ ผู้ใดก็อยากเบิ่งหลาน หลานน่ารักค่ะ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า คนสวย สวัสดีจ้า <laughs> อารมณ์ดีแท้
นั่งตื่นมานั่งนั่งนั่ง
โอ้ยฟันเกิดแล้ว ฟันเกิดแล้ว คุณเห็น วันนี้มาเฝ้าบ้านให้หลาน หลานโนเบล หลานโนเบลน่ารัก <laughs> เนาะ เนาะ มันเฮ็ดหนายี่ๆคือย่าเพิ่น อ้าวอ้าวอ้าวอะไรอะไรอยากได้อะไรอยากได้อะไรอ่ะ อยากได้อะไร อ่ะ สวัสดีจ้าหน่อยเด้อ สวัสดีจ้าสวัสดีจ้าสวยหน่อย
จ้าสวยเลยจ้าสวย
จ้าสวยๆหน่อยจ้า
จ้าสวยหน่อยค่ะ จ้าสวย
จ้าสวยหน่อยจ้า สวัสดีจ้า
จะจริงจะจริงจริง แนมแต่กล้องบ๊ายบายนะบ๊ายบาย
แม่ค่ะ
บ๊ายบายบ๊ายบาย
นะ บ๊ายบา ย
ถ้าเห็นกล่องนี่แนมบ่เฮ็ด
บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะเนี่ยจริงจะจริงจริงจะจริงจะจริงจะจริงจริงเอาเต้นติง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 อ่ะอ่ะจะจริงจริงจะจริงจะจริงจะจริงจริงอ่ะเต้นหน่อยเต้นหน่อยเต้นเร็ว
หาสวัสดี
ติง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 อ่ะจะจริงจริงจะจริงจะจริงจะจริงจริง
ไป
อ่ะ
เห็นไหม
นี่ร้านสาวยายหน่อยนี่
<laughs> หลานสาวย่านั่นแหละ
ร้านสาวยายหน่อยนี่นี่คุณย่าซื้อให้นี่เนี่ยสวยไหมนี่
ไหนขอบคุณค่ะกันขอบคุณค่ะ
ขอบคุณนี่คุณย่าซื้อให้สวยสวยไหม อ่ะ
สวยทำไงสวย
สวยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณย่ากลับก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบายคุณย่า
บ๊ายบายนี่
บ๊ายบา ย
อ่ะ
เนี่ยเด้อ
ข้ามึงกล่อง
อ่ะ ไหนไหนไหน
อยากอายเพราะ
อยากอายกล่องแล้วเดี๋ยวนี้เป็นสาวแล้วมั้ง
ไอ้กล่องอืม
อ่ะเต้นนะเต้นนะจะจริงจริงจะจริงจะจริงจะจริงจริงจะจริงจะจริงจะจริงจริงจะจริงจะจริงจะจริงจริงอ้าวจริง
เออ
ย่าไปก่อนเนี่ยไม่มีใครดูร้านลูก
กักมา
ย่าอุ้มหน่อย อ่ะไหนไหน อ่ะเต้นเต้นให้ย่าดูหน่อยจริงจริงจะจริงจะจริงจะจริงจริงจะจริงจะจริงจะอ่ะเต้นหน่อยเต้นดิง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  ไหนไหน ไหนไหนนี่นี่นะลูกอันนี้สวัสดีค่ะ
อ่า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 
หนูชื่อโนเบลจ้าอาจารย์จุก ไหนยิ้มหน่อยยิ้มหน่อยยิ้มสวย เอาเต้นดูสิตึงตึงตึงจะจะจริงจริง
ไอ้กล้องแล้ว
เป็นสาวแล้ว
ไอ้กล้องแล้วหลานย่านี่
ไหนไหนสั่นหัวให้ย่าดูหน่อยนี่นี่สั่นหัวไม่เอาไม่เอา
แต่ว่าเบิ่งกันนี่ตะ
บอกเลยไม่นั่นนั่นไม่เอาไม่เอาไม่เอา สั่นหัวเลยไม่เอาลูกไม่เอาไม่เอาแล้วบายบา
สวัสดีจ้า
ย ไม่เอาอีกแล้วบอกเลยบอกไม่เอานั่นไม่เอา
โอ้ ย นะ
บอกหน่อยนี่บอกยายหน่อย บอกยายหน่อย
บาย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 
นี่บอกยายหน่อยว่าไม่เอาไม่เอาบอกไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
บอกว่าไม่เอาไม่เอา
ถ้านัดขนาดได้แกงหัว
ไม่เอาไม่เอา
ไม่เอาไม่เอา
ขอบคุณกันขอบคุณค่ะขอบคุณให้ย่าดูหน่อยขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ เออ
ไหน เอาเดี๋ยวขอบคุณค่ะก้มหัวด้วยลูก
เออไหว้สวยไหว้สวยเออ
ก้มหัว ขอบคุณค่ะ
ไหว้สวยไหว้สวย
ขอบคุณค่ะแม่ลูกขอบคุณค่ะ บอกยายบอกไม่เอา
เกษตรนะครับ วันนี้ปู่สำมาเที่ยวที่นามาดูว่า ข้าว 105 ถอกขนาดไหนนะ ก็พา FC มาดูว่า นี่ ข้าวของปู่สำนะ กำลังออกรวงเต็มนะนี่ ออกใกล้จะหมดแล้ว นะ FC กำลังสวยนะ ก็กะว่าอีกไม่เกินวันที่ 11 นะ FC จะได้ดูเดี๋ยวอีกวันไหนเกี่ยวปู่สำจะถ่ายให้ดูนะเพราะว่าวันนี้มากับย่าหน่อยนะ ย่าหน่อยก็มา FC ย่าหน่อยแกก็มาด้วยนะ FC ครับปู่สำพา FC มาดูข้าวมะลิ105นะ กำลังออกรวง เต็มไปหมดเลยแหละทีนี้ งาม FC รวงใหญ่ รวงโตนะ นี่ก็จะพา FC ไปดูว่าข้าวโน้น สุดลูกหูลูกตานะ FC ข้าวปู่สำวันนี้ พาย่าหน่อย มาดูว่า เคยพูดกับย่าหน่อยว่าวันไหนข้าวออกรวงจะพามาดู ก็พาย่าหน่อยมาดูวันนี้ นะเพราะว่า แกก็อยากจะเห็นว่าข้าว สวยจริงไหม ไป FC ดูข้าวปู่สำ ถึงเวลา อีกไม่นานก็เก็บเกี่ยวแล้วอีกไม่ถึงเดือน ประมาณวันที่11 12นี่แหละครับ FC ปู่สำก็จะดูว่าข้าวปีนี้ ราคาจะดีไหม แต่ข้าวงามนะ FC ดูแล้วก็ สวยงาม ครับ FC ไม่มีอะไรอันนี้ก็ ปู่สำเคยทำมาประมาณ20 30 40 ปีแล้ว FC ปีนี้ รู้สึกว่า สมบูรณ์ นะ เดี๋ยวนี้ น้ำคลองก็เริ่ม มาครั้งสุดท้ายแล้ว FC ก็ดูว่าข้าวปีนี้ จะได้เท่าไหร่ นะ FC ครับก็จะพา FC เดินไปดูโน่นนะ นี่ครับ FC ล้มแล้ว พอถอก กำลังออกรวง หมดแล้วก็ เมื่อวานนี้ลมมา ฝนตกครั้งสุดท้าย มาดูข้าวล้มแต่ว่าไม่มากนะ FC ก็พอจะ ได้ ไม่มากหรอกล้มนิดเดียวนะ ก็ดูฝั่งนี้ก็รู้สึกว่า สวยงามนะ FC ล้มนิดหน่อยนะก็ขาดีก็ จะได้พอได้อยู่ได้กินนะ FC เพราะว่าปู่สำก็ ทำมาหลายปีแล้วปีนี้รู้สึกว่าภูมิใจดีใจนะ FC ปีนี้ข้าว รู้สึกว่า รวงใหญ่รวงโต เพราะว่าได้น้ำได้เนื้อดีนะคะ เมื่อวานนี้ก็ตกนะฝน น้ำเดี๋ยวนี้ก็ยังมีน้ำอยู่นะ FC เพราะว่า น้ำชลประทานก็มาน้ำฝนก็มา ก็เลยเกิดลมพัด นะล้ม นะ FC แต่แปลงด้านนี้ยังไม่ล้ม นะ FC ดูข้าวรวงใหญ่ๆเลยปีนี้ ปู่สำทำเกษตร ดูข้าว รู้สึก ภูมิใจและก็ดีใจ นะ FC ยอด แดดกำลังจะล่ม ข้าวก็ออกรวงหมดแล้วนะ อีก 3-4 วันนี้ก็ จะเป็นอาการที่เปลี่ยนแปลงไป ใน FC FC นี่ก็ไม่ใช่ว่านี้นะ น้ำก็ยังมีอยู่นะ FC น้ำก็ยังมียังเหลืออยู่นะ ถ้าอีกประมาณ 4-5 วันนี้ปู่สำก็จะเปิดออก ให้หมดเลยนะน้ำนี่ ข้าวนี้น้ำก็ยังเหลือ ขอบคุณ FC นะที่ติดตามปู่สำทำเกษตร เดี๋ยววันไหนปู่สำเกี่ยวปู่สำจะถ่ายให้ดูนะ ดูว่า นี่น้ำก็ยังมีน้ำอยู่ใน FC น้ำยังมีอยู่ ขอบคุณ FC ที่ติดตามดูปู่สำทำเกษตรนะ